โอเคครับผมสวัสดีครับจัสคายนะครับรอบนี้เรามาลุยทีม deathmatch MAD GAME นะครับเล่นแต่ลูกซองนะ ผมบอกเลยว่านัวแน่นอน อุ้ยลูกซอง headshot บ้าไปแล้ว ยิงรัวไปเลยไปเลยโอ้โหไปครับลุยลุยผมเอาปืนลูกซองของด่าน หุ่นยนต์มาเล่นนะครับผมบอกเลยว่าของโคตรแรง โอ้โหโดนเข้าหัวเม็ดเดียวเหมือนกันครับ ระยะใกล้ก็จะลำบากประมาณนี้แหละ เอาหยิบเริ่มหยิบพกแล้วจังหวะนี้ไม่ดีนะ อืมอืมโอ้ยเอาไม่อยู่ว่ะ ไปลุยลุยลุย ดันไปครับอย่าให้เขามีเวลาหายใจ เข้าหัวแวบ เฮ้ยโอ้ย ไปไป กดไปให้ยับกดไปให้ยับ กดไปก่อนโดนไม่โดนไม่รู้ โอ้โหไม่โดนครับ ข้อเสียของลูกซองก็ประมาณนี้แหละ สวยนั่นแหละฟอสโคที่ของดีลูกซองตัวนี้ โอ้ยโดนระยะไกลเดี๋ยวเราจะไปทางบีบีบ้างทางนี้ ไม่รู้ทางนี้เป็นไงบ้าง เฮ้ยตาย โอ้โหโดนสายยิงครับ เข้าหัวไปโหลูกซองระยะร้อยเมตรเข้าหัว โอ้ยยิงไม่โดนครับ ไม่เป็นไร โอ้ฝั่งนู้นก็หน่วงเหมือนกันด้วย ไปสอง ใครบอกว่าลูกซองฟรีนี้ของเล่นลูกซองฟรีนี่ของดีเนี่ย ไปหาลงก็ได้นะแปดดาวใครไม่ว่างลงแมทเกมก็รับลงอยู่นะ เอ้ยเจอราชามาแล้วไปลูกซองของแท้ เต้นเลย เฮ้ยยิงไม่ตาย สวยครับ แล้วเราก็ยิงระยะไกลมันก็ไกลเกินเนาะไม่ถึงจังหวะนี้ โอ้โหแบ็คโฮเหรอ แบ็คโฮไว้เล่นมัมมี่เท่านั้นแหละ ใครจะไปไหวกับซองฟรีตัวนี้ที่สำคัญคือฟรีด้วย โอ้ย ไปลุยกันต่อครับ เหลี่ยมเราดีกว่าเหลี่ยมเราดีกว่า อุ้ยโอ้โหแล้วหันไปสวนเม็ดเดียว ผมอยากจะบ้าตาย สวยครับราชามัน ถือว่า ทำเกมได้ดี โอ้โหโดนข้างบนยิงเหรอใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าทางไหนโอ้โหแต่ทางนี้เหมือนจะหนักข้อเหมือนกันครับ เอ้ยมาเขาเริ่มมาแล้วไปเดี๋ยวขอเต้นกันแล้วกัน
ฝั่งซ้าย โอ้ฝั่งซ้ายเคลียร์หมดแล้วนี่หว่าย่างไว
อยู่อยู่ซ้ายชิด
อ๋อซ้ายซ้ายกำแพงนี่นะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เออตุยซะของหนี เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเยอะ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  อ้อ
เต้นก่อนเต้นก่อนครับใจเย็นใจเย็น กระโดดยิงเข้าหัวไป
อืมไม่อยู่แล้วจ้า
โอ้โหเม็ดเดียวหายเลย ไปเดี๋ยวเราเต้นกันนะครับ รอก่อนรอก่อนตอนนี้เรานำอยู่นะ
อุ้ยโดนด้วย
อุ้ย
เออ
อุ้ยโอ้โหได้ช็อต
เออเออ
โอ้ยโอ้โหไม่ทันครับ
เออ เฮ้ยขวามา
ขวามาขวาชิดแล้ว
เอ้ย
ระยะร้อยเมตรไปครับ
อย่างไร
นี่สวย
ซ้ายมาจ้ะซ้ายมา
ออกเลย
ซ้ายหลังกำแพงบ้านเรา
ร้อยเมตร
ระวังนะ
ทุกสองร้อยเมตร
อ่าโดนยิงก่อน
<laughs> โดนยิงจนหลุดเลยเหรอฝั่งนู้นมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยยิงไม่ทันครับกระสุนมันเขาเรียกว่าลั่นเร็วไม่เท่า แต่ว่ายิงเร็วแต่ว่ายิงแรงมากซองนี้
อ้าย โอ้ยโอ้
เฮ้ยโอ้โหไม่ตายเหรอเมื่อกี้
โอ้ยหัวแตกนะปักปักปักนะตุยข้ามิได้มาผู้เดียว
นึกว่าเอ้ย โอ้ยเจอลูกซองอีก อ่ะ
ความหมาเข้า
ลุยแล้วลุยแล้ว โอ้ยโอ้โหเขามาทางเดียวหมดครับตอนนี้
เอ้ย นี่แหละความความรัวนี่แหละจะเหมาะกับ player เอ้ยหมาหมาขวานั่นแหละสวยครับเพจ
โอ้ยไม่ตายวะ อืมว่าแล้วเชียว เราต้องอย่าลืมที่จะเช็ค
มีปืนแบ็คโฮนี่ยิงดีกว่าเยอะไอ้มีเอ็กซ์นี่นะเจ๋
เฮ้ย ลัคกี้แมนจัด
เออ เออเออ หัวแตกไปหัวแตกไป
โอเคเต้นก่อนครับเต้นก่อนจังหวะนี้
ไอ้หมาอยู่ขวามือนะเข็ม
อย่าเพิ่งเข้าอย่างเดียว
ขวาหลังกำแพงยังเราตัวยังยัง
อืมตายไปแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยมีคนเอาเอ็กมาเล่นด้วยแต่เอ็กผมหมดแล้วไง เอ็กผมหมดแล้ว
เอ๊ะ
เรียบร้อยไปลุยลุยลุย
เอาสิหมามายิงหมานี่มันสะใจจังเลยเว้ย หมามาขวานะฮะมาขวาหน้าบ้านเรา เออแบบไปขวาแบบไป
อืม เราก็ดันสูงเหลือเกิน
เขาไม่ถูกเลยแหละ ซ้ายแน่เลยมาแล้วซ้าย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  เพราะว่าอยู่ขวาโล่งๆเขามา
โอ้ยไม่โดนวะ โดนไปหนึ่งอะเอ้ย
โดนเอาดิกดบ้างกด
โอ้ยคุยเอ็กรัวก่อนวะ
กดไหลย้อนคนละกด
กดหมดแม็กไม่สนอะไร โดนโดน มันจะไปทางขวาปะวะ
หัวแตกได้ไงวะ
เต้นก่อนเลยครับจังหวะนี้ เวลาจะหมดแล้ว
อยู่เหรอจ๊ะ
เฮ้ยคุยเกือบตาย ขอบคุณเซ็กจัดที่ช่วยครับผม เรียบร้อยครับดัก มันจะไปทางนู้นหมดเลยหรือเปล่ามาทางนี้หนึ่งครับ โอ้โหยิงไม่โดนครับ โอ้ยโอ้โหเข้าหัวไม่โดน
เออ เออตายเชียร์
สวยครับ
ทางพร้อมกันเลยทีเดียวโอ้โหอย่างเจ๋งอะทีมเราแม่งโคตรคุณภาพพี่น้องครับ
เฮ้ยไม่โดน ระยะร้อยเมตรก็จะโหดเกินไป โอ้ยไป
ไอ้ยะ
จะจบแล้วครับอีกห้าสิบวิเท่านั้น นิดเดียว อ้าวโดนว่ะ โอ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยนิดเดียวเอง ขวานี่ปะ ไปสอง ยี่สิบวิเท่านั้น ไม่ตายด้วย ระยะร้อยเมตรเอ้ยระยะร้อยเมตรอีกตัว อีกตัวดิ อีกตัว โอ้โหประเด็นไม่สนข้างบนยิงครับยิงทางซ้ายอยู่อย่างมันตัวสุดท้ายทันไหม ไม่ทันครับผมจบก่อน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครอยากร่วมสนุกก็ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มนะครับที่เพจแมดเกมนะอย่าลืมอ่านกติกาก่อนเล่นด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วผมสวัสดีครับ